ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox ตัว Marvel Champion The Card Game Hero Pack ของตัว Wasp ครับ ก็มี หกสิบ ใบฮะ ตัว Nemesis ของ deck นี้ก็จะเป็น Laziness Beetle ฮะ แพ็คนี้ก็จะมี สามสิบเอ็ด การ์ดใหม่ ที่สามารถเล่นได้กับทุกๆ Hero Deck ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันโปสเตอร์ก็คู่มือคร่าวๆนะเดี๋ยวมาแกะตัว deck กันดีกว่า Wasp นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับ Ant-Man ที่มันสามารถขยายร่างได้ครับ ตัว Alter Ego ก็จะเป็น Nadia Van ดิ Van Dyne นี่คือร่าง hero ครับ Wasp ส่วนอีกร่างหนึ่งก็ร่างขยายใหญ่มาดูการ์ดประจำตัว อันไลน์ที่ให้มาจะเป็น Ant-Man ครับ การ์ด Giant Health สองใบ Pinpoint Strike สามใบครับ Rapid Go สองใบ Wasp Sting สองใบ Pym Particle สองใบ Red Room Training Biokinetic Wing แล้วก็ Wasp Helmet ต่อไปมาดู deck deck ที่เขาให้มานะครับ ตัวอะไรจะเป็นทอแต่เป็นทอร่างของเจนฟอสเตอร์ Wasp เป็นเจเน็ตแวนดิน Into the Fray สามใบ Surprise Attack สามใบครับ The Power of Aggression สองใบ Boot Camp สามใบ Lie in Wait สามใบครับ แล้วการ์ด basic ตัวอะไรจะเป็น Iron Heart Spider-Man Swarm Tactic ใบหนึ่ง แล้วก็เป็น Resource อย่างละใบ The Power in All of Us สองใบครับ Queen Carrier ใบหนึ่ง แล้วก็ Obligation จะเป็น Less Dream Nemesis ของ Wasp Mother Order Nemesis เข้าตัว Beetle Scheme หนึ่งโจมตีหนึ่ง Beetle Armor Mark โฟร์ Beetle Mania สองใบ ก็ deck list ครับ ครับนี่ก็มาดูตัวการ์ดที่เหลือครับ อันนี้ก็เป็นของ Leadership จะเป็น All for One สามใบ Running Interference สามใบครับ Perseverance สามใบ ของ Protection นะ สุดท้ายเป็น Basic ก็เป็น Athletic Conditioning สามใบ ครับก็มีเท่านี้ครับสำหรับ Wasp ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ